อยู่กับเราเหมือนเดิม วันนี้เอาเจ้าอัลติสมาโชว์ คันนี้ก็สวยๆแบบนี้ ไฟหน้านี่ไม่เคยทำนะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย ไฟหน้าใสๆแบบนี้เลยล้อแม็กก็สีดำดุ วัยรุ่นน่าจะชอบนะ ผู้ใหญ่ก็ขับได้ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย โครงสร้างเดิมๆนะฮะ เน้นซื่อสัตย์จริงใจนะครับ ขายความจริงใจกันนะรับประกันไม่มีชนหนัก สามารถนำช่างมาตรวจสอบได้ หรือจะเอาเข้าศูนย์ตรวจสอบกับเราก็ได้นะครับ รถเราเดิมๆทุกคันโครงสร้างเดิมทั้งหมดนะ ขาวๆใสๆแบบนี้ เดี๋ยวไปดูภายในกัน ภายในก็เป็นกระจกไฟฟ้าปรับพับข้างไฟฟ้าด้วยนะฮะ มีแอร์แบ็ก เอ บี เอส วิทยุและแอร์นี่ก็เป็นดิจิตอลด้วย คอนโซลก็สะอาดสะอาดเบาะนี่ยังตึงๆอยู่เลยนะฮะ เกียร์ออโต้เป็นเกียร์ขั้นบันได สามารถปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้ รับประกันเรือนไมล์ด้วยไมล์แท้ เช็คศูนย์ได้ กระจกหลังก็ไฟฟ้านะครับ เบาะหนังสวยๆแบบนี้ นะครับ สะอาดสะอาดกันเลย ฝาท้ายก็เป็นแบบนี้ เดิมๆ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงาน ให้ดูความเนียนนะฮะ รอยออกแบบจากวิศวกรนะฮะ หรือผู้ออกแบบเนี่ยยังอยู่ครบ เส้นสายจากโรงงานอยู่ครบนะฮะ ตามลายผลิตเลย เดิมแท้จริงๆ สามารถตรวจสอบได้ เราเปิดมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะครับ ที่เราอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้เพราะว่าเราซื่อสัตย์จริงใจกับลูกค้า ให้ดูคันหน้ากันด้วย คันหน้าฝากระโปรงหน้า สติกเกอร์จากโรงงานยังอยู่เลย ถ้ารถทำสีแล้วเนี่ยเขาต้องแกะสติกเกอร์ออก แต่ของเรายังอยู่ เดิมแท้ทั้งคัน ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ